สวัสดีที่นี่Banna Garage นะครับ วันนี้มี Forza นะครับ 350 นะครับ มาแก้งานนะครับ ไปใส่ สปริงใส่วาล์วพิสดารมานะครับ ไปครับ ลงมือทำงานกัน ครับมาดูที่โต๊ะทำงานกันนะครับ อันนี้เป็นโช้คของ Forza นะครับ 350 นะครับ ลูกค้า สั่งซื้อนะฮะชุดสปริงมาจาก แอปออนไลน์นะครับ ก็ มาเป็นชุดนะฮะสปริงสั้นแล้วก็มีวาล์วพิสดารนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เห็นว่ามันจะใช้งานได้ นะครับ บางคนอาจจะชอบนะฮะบางคนอาจจะไม่ชอบ เราก็ไม่ได้ว่าว่า เขาไม่ดีนะแต่ว่าเราก็พูดในประเด็นที่ว่าบางคนชอบบางคนไม่ชอบ นะครับแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ขับขี่แล้วก็จะบ่นว่ามันกระด้าง ไม่ชอบ <coughs> ถ้ามาหาผมเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ซื้อว่ามันเป็นการเสียเงินนะครับ เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้โจมตีว่ามัน ไม่ดีนะฮะแต่คนไม่ชอบถาม เราสามารถที่จะ เซตสปริงเดิมนะครับให้นุ่มนวลได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำเตี้ยได้โดยที่เราไม่ต้องตัดไม่ต้องหั่นนะครับ ในงบประมาณที่ค่อนข้างถูกนะครับ อย่างเซตนี้ผมทำเนี่ย คุณได้น้ำมัน Ohlins ด้วยนะแล้วก็ ถ้าคุณจะโหลดนะคุณก็เพิ่มค่าสปริงโหลดเข้ามานะครับ อันนี้ มีความสั้นลงจากสปริง standard นะ2 นิ้วนะครับถือว่าสั้นมากๆนะ ก็ ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะดีไหมนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นงานแก้เราก็พยายามไม่ให้ลูกค้าบานปลายนะ เพราะว่าลูกค้าคือซื้อมาแล้วแต่ถ้าเกิดลูกค้ายังไม่ซื้อผมก็จะแนะนำว่าอย่าซื้อนะครับอย่าซื้อ เรามีวิธีที่ทำแล้วมันจบได้นะ ไปครับลงมือลองทำงานดูลองแก้กันดู ครับอันนี้ก็เป็นโช้คที่เรา แก้ไขเรียบร้อยนะฮะถอดระบบวาล์วพิสดารนะครับเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับเพราะว่าน้ำมันเก่านี่ก็ ดูแล้วไม่ทราบที่มาที่ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เจ้าของ รู้จักยี่ห้อหรืออะไรเงี้ยเราก็จะพยายามไม่ ให้มันบานปลายนะครับจะเก็บแค่ค่าแรงอย่างเดียวแล้วก็การแก้ไขที่ เล็กน้อยคิดตามวัสดุที่ใช้นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับ แล้วอยู่ในเรทของการ setting โช้คนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการไข torque นะครับน็อตแผงคอนะครับตัวนี้เราจะใช้เป็นดิจิตอลของ Milwaukee ไม่ได้นะเพราะว่าขนาดมันใหญ่มากเราก็จะใช้ตัวเก่งของเรานะฮะ Snap on ตัวนี้มีขนาด 3/8 นะครับ 3/8 ก็จะมีขนาด เล็กกระทัดรัดกว่า 1/2 นะฮะเข้าที่เล็กที่แคบได้นะตัวนี้ผมชอบมากใช้บ่อยนะครับ แผงคอก็จะมีความลึกความแคบนะครับพอสมควรนะครับ เราก็จะทำการไขด้วยประแจ torque นะครับไขแบบ sequential ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับตามค่า torque มาตรฐานโรงงานนะครับตึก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 อย่างนี้นะครับพอนะครับ ไขให้ครบนะครับ4ตัวนะครับจากนั้นเราก็จะทำการประกอบบังโคลนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นผ้าเบรกของ Brembo Sinter นะครับนะ Sinter ตรงรุ่นนะครับใส่กับ Forza ได้นะครับ ตัวนี้เป็นการอัปเกรดผ้าเบรกนะครับ ใครไม่อยากเปลี่ยนปั๊มให้เป็นที่เตะตาของบรรดาเรามิจฉาชีพแล้วก็ไปวุ่นวายกับการแปลงขา ก็ใช้ผ้าเบรกตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ของดีราคาจับต้องได้นะครับ ลูกค้าที่มาติดตั้งก็ มักจะทำการอัปเกรด นะครับ แต่สำหรับบางคนที่ยังผ้าเบรกยังไม่หมดแล้วก็ยังไม่มีความต้องการอัปเกรดก็แนะนำให้ใช้ของเดิมไปก่อนนะครับของเดิมเขาก็ดีใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ <coughs> ทาน้ำยากันคายที่ น็อตนะครับแล้วก็ทำการไข torque นะครับอันนี้เรา ล้างปั๊มด้วยนะครับล้างปั๊มตรวจเช็คลูกปืนล้อนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นโช้คที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการให้ วัยรุ่นได้ทดสอบกันดูว่ามันนุ่มนวลถูกใจหรือเปล่านะครับเป็นงานแก้นะครับ อยากเตี้ยแล้วก็ไม่อยากไปเสียเงินอะไรเพิ่มอีกแล้วนะฮะเราก็จะพยายาม ทำให้อยู่ในงบนะครับของลูกค้านะครับเพราะว่าซื้อของก็ซื้อมาแล้วเนาะ นุ่มไหม เตี้ยมากจริงๆอันเนี้ย2 <laughs> นิ้ว
พี่เอาวาล์วออกไหม